ต่อไปนี้นะครับจะเป็นการแสดงโชว์จากวงโยธวาทิตโรงเรียนบ้านดุงวิทยาขอเสียงเชียร์และเสียงปรบมือดังๆด้วยครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับลูกหลาน ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังครับ
ทางเรียนบ้านดุงวิทยาได้จัดอาหารไว้นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เรามีอาหารนะครับหลายอย่างนะครับ รู้สึกว่าจะมีลาบบางพร้อมนะครับ คิดเอา
เริ่มขึ้นแล้วนะครับอย่างสวยงาม
จะเฝ้าไปหลายท่านพอ วงโยธวาทิตพังโนวิทยาคมเชิญที่ หอประชุมเลยนะครับ ด้านหลังอาคารนะครับหอประชุมนะครับมีอาหารให้ท่านนะครับ ด้านหน้า จะเป็นหนุ่มหล่อกับสาวสวยแต่ด้านหลังคิดเอาเองนะครับ
จะชมว่าหล่อหรือสวยนะครับคิดเอาเองนะคิดเอาเองนะครับ
แล้วคิดเอาเองนะครับ ท่านจะเอาหล่อหรือเอาสวยแล้วแต่นะครับ ตั้งแต่แถวสองชุดขาวๆใช่หมดแล้วครับ พูดอ่ะ ถ้าเพื่อนแอน
ลีลาเด็ด ลูกผู้ใดครับ
<laughs> ไปถามหาพ่อเขาแม่เขาไหมล่ะ
ผมอยากเบิ่งว่ามัน ต้อง
คุณครูพงศักดิ์บอกว่าปีหน้าจะให้พวกนี้แสดงเลยสัก200 คน ทุกวันนี้ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าผู้ชายจะสวยกว่าผู้หญิง กำลังหาเงินอยู่กำลังคุยกับท่านผู้บริการนะครับมีประมาณ 600,000 บาทครับสำหรับส่งแข่งขันโยธวาทิตระดับประเทศแต่กำลังมองดูอยู่ว่าจะหาที่ไหน คุณครูอภิญญาเบิ้งลูกสาวเจ้าของพ่อว่าล่ะผู้ใด พูด ใช้เวลาการฝึกซ้อมตั้งนานนะครับ
นะครับ
ประมาณ2 สัปดาห์
เมื่อคืนนี้ถึงดึกดื่นเลยทีเดียวซ้อมเสร็จไม่พอครับไม่หลับไม่นอนแต่งหน้าแต่งตัว
ถ้าสังเกตดีๆเท้านะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลใส่ส้นสูงสวยงามนะครับมาถึงตอนนี้ส้นสูงหายไปหมด
หลานเขาว่าเก็บขึ้นได้เลย
และเป็นที่น่าดีใจนะครับ ชุดการแสดงทั้งหมด คนแสดงหาเองครับจ่ายเองแต่งหน้าเองครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับทุ่มทุน
ตบมือให้หน่อยนะครับไม่ใช้งบประมาณของโรงเรียนเลยครับ
ตบมือให้หน่อยครับ
ไม่เรียนกับเถียงเรียน
อยากแสดงแห้ง
<laughs> อยากแสดง
ใจเรียนว่าก่อนที่ ชุดก็จะจ่ายเองหน้าก็จะแต่งเอง
จ่ายเองแต่งเองครับ
แสดงว่าสปิริตนี่สุดยอดจริงๆครับสุดยอด
สุดยอดครับ เบอร์ตบมือหน่อยครับ
โอ้ ย
เสียเงินกระยาแต่ว่าได้แสดง ท่านผู้ในการกลยุทธ์ปูสาร มอบให้กับโรงเรียนบ้านดุงวิทยานะครับ500 บาทเสียงตบมือนะครับ เอาโรงยศธรรมทิพย์มาซอยให้เงินพร้อมบ้าเอาอีกกระไดนะปะ เสร็จแล้วเชิญครับเสร็จแล้วเชิญเลยม.3 รอแล้วม.3 มี11 ห้อง หรือ10 ห้องลืมไป10 ห้อง
10 ห้อง
ประมาณเกือบ400 กว่าคนนะครับ
400 กว่าคน
เดี๋ยวจะมาเต้นทั้งหมดเลยครับ ตัวมือให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับสาวคทาคนสวย
สาวหล่อสวยครับสาวหล่อสวย
สาวหล่อ เบิ้งหัวนะครับ พุ่นเบิ้งทายางหมดเลยพุ่น <laughs> เดี๋ยวจะมีหลังจากม.3 เต้นแล้วก็จะมีมาประกวดเชียร์ลีดเดอร์แต่ละสีอีกนะครับ ถ้าท่านมีไปไหนชมได้อย่าลืมนะครับด้านหลังจะมีไอศกรีมบริจาคจากร้านเลอค่าชาบู1 ถัง จากผมและจิตอาสาอีก1 ถังนะครับกินได้นะครับห้ามห่อก็แล้วกัน ขอบคุณเสี่ยวเบาทีมงานช่างภาพบ้านดุง ภาพสวยๆขอบคุณทีมงานโดรนนะครับสงสัยโดนยิง ขอทานหมด
ท่านหมด หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงของนักเรียนชั้นม.3 นะครับ จะประมาณ400 กว่าคน
เดี๋ยว